คือฝุ่นมันหนักขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีจนมาปี 69เนี่ยผมว่าย่ำแย่แบบแย่มากนะครับจากฝุ่น 999 เดี๋ยวรอดู ควันวิ่งแล้วควันวิ่งแล้ว เฮ้ยสถานการณ์ต่อๆไปเนี่ยมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆครับ ช่วงนี้เราน่าจะเห็นข่าวกันเยอะเกี่ยวกับฝุ่น PM 2.5 ในประเทศไทยใช่ไหมที่เรียกได้ว่าโอ้โหเราจะคิดว่าอากาศมันดูดีนะตื่นเช้ามาดูมีหมอกมีอะไรต่างๆที่ดูดีแต่ถ้าสมมติลองมองผ่านกระจกด้านหลังบ้านผมไปเนี่ยนี่ขนาดเป็นเวลาช่วงบ่ายแล้วนะผมยังรับรู้ได้เลยว่าข้างนอกมันมีฝุ่น PM ที่เยอะมากแล้วเมื่อเช้าเนี้ยที่ผมแบบขับมอไซค์ไปซื้อกับข้าวนะผมบอกได้เลยว่ารู้สึกแย่มากเพราะว่ามีข่าวครับเนี่ยมีคนเผานู่นเผานี้เผานั่นที่นครนายกนะครับแล้วก็มันมีพวกฝุ่น PM นะพัดผ่านมาที่รังสิตโอ้โหผมบอกได้เลยว่าออกไปเนี่ยแสบคอมากและเอาจริงๆเลยมันไม่จำเป็นต้องรอคนเผาแล้วครับยิ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเวลาที่เราออกบ้านเช้าๆเราหายใจเนี่ยเราจะรู้สึกแสบคอมากเวลานอนเนี่ยเราจะรู้สึกนอนไม่สบายเพราะว่าอากาศเนี่ยมันไม่ได้สะอาดแน่นอนเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมีบทบาทสำคัญและเครื่องฟอกอากาศสมัยนี้ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือยแล้วนะเพราะถ้าสมมุติเราลองติดตามคุณภาพอากาศมา 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โห คือฝุ่นมันหนักขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีจนมาปี 69เนี่ยผมว่าย่ำแย่แบบแย่มากนะครับคือผมจำได้เลยมันมีช็อตนึงที่แบบผมตื่นมาแล้วผมมองออกไปนอกบ้านเงี้ยมองทางไม่เห็นเลยมองตึกไม่เห็นเลยผมยังมีโพสต์ลงเพจไปอยู่เลยคืออันนี้แบบหนักจริงนะครับแต่ว่าอยู่ในบ้านผมอยู่ไม่รู้เรื่องเพราะบ้านผมมีเครื่องฟอกอากาศนะครับแล้วทีนี้การเลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศเนี่ยควรจะต้องคำนึงถึงอะไรอย่างแรกเลย1นะครับเรื่องของไซส์ขนาดภายในห้องของเรานะซึ่งเครื่องฟอกอากาศที่ผมยกมาให้ดูวันนี้นะครับเป็นของทาง Levoit ครับเขาจะมีรองรับตั้งแต่พื้นที่ห้องขนาดเล็กๆนะครับไปจนถึงห้องขนาดใหญ่พิเศษเลยครับอย่างห้องเล็กเนี่ยก็จะมีตัว coremini ครับพื้นที่เนี่ยประมาณ15 ตารางเมตรนะครับส่วนตัว core 200S เนี่ยจะได้ประมาณ32 ตารางเมตรครับส่วนห้องขนาดกลางเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เป็น core 300S 54 ตารางเมตรนะครับแล้วก็ยังมีตัว Vital 100S นะครับ57 ตารางเมตรส่วนห้องใหญ่เลยเนี่ยก็จะมีตัว core 400S อันนี้ได้ถึง90 ตารางเมตรแล้วก็ยังมีตัว Vital 200S ได้ถึง94 ตารางเมตรนะครับส่วนห้องใหญ่พิเศษแบบใหญ่สุดๆเลยเนี่ยก็จะเป็นตัว core 600S ได้ถึง148 ตารางเมตรนั่นเองครับถ้าสมมติคุณเป็นห้องเล็กๆห้องคอนโดห้องนอนเล็กๆที่ไม่ได้ใหญ่เกินไปเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเขาก็จะมีไซส์รุ่นเล็กรุ่นมินินะครับตัวนี้ได้อยู่ประมาณ17 ตารางเมตรถึง20 ตารางเมตรก็สามารถฟอกอากาศได้แต่ถ้าใครที่เป็นแบบบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมมีห้องที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาก็อาจจะเป็นรุ่นนี้นะครับอย่างเจ้าตัวนี้เป็นเจ้าตัว Levoit 300S นะครับตัวนี้จะสามารถกรองพื้นที่ได้สักประมาณ 3-40 ตารางเมตรก็กรองได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็การเลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศอย่างที่2นะครับผมอยากจะให้ใส่ใจคุณภาพของตัวไส้กรองเพราะว่าไส้กรองเนี่ยมีผลโดยตรงเอาตรงๆเลยนะเครื่องฟอกอากาศเนี่ยถ้าสมมุติเราลองเปิดฝาแกะออกมาดูนะครับ หลักการการทำงานไม่มีอะไรครับ 1. ไส้กรอง 2. พัดลมนะครับ เพราะว่าพัดลมเขาจะดูดอากาศจากทางด้านใน แล้วก็ปล่อยออกไปด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะดึงอากาศที่สกปรกเนี่ยเข้ามาตรงบริเวณตรงนี้ ไส้กรองทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ยมักจะเป็นไส้กรอง 2 ชั้น ก็คือ 1 จะมีไส้กรองหยาบ 2 จะมีไส้กรอง HEPA ที่เอาไว้กรองฝุ่น PM 2.5 พูดไปก็ดูเหมือนดูดี แต่ว่าถ้าเอา rate ราคาแบบพันกลางๆ 2-3 พันประมาณนี้ส่วนมากไส้กรองที่เขาแถมมาให้ มักจะเป็นแบบ H11 คือมันกรองได้ดีไหม มันก็กรองได้ดี แต่ว่าอนุภาคที่เล็กกว่านั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถกรองได้ มันจะสามารถเล็ดลอดเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าอย่างตัว Levoit วันนี้ที่ผมเอาป้ายยาเพื่อนๆ คือ มันมีความละเอียดระดับ H13 กรองฝุ่นแบบไซส์เล็กๆ ดิวจิ้วไมโครอะไรพวกนี้สามารถกรองได้ทั้งหมดเลยนะครับ H13 คือได้ 99.97% เลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้คือแบบโหดมาก แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือไส้กรองของทาง Levoit ถ้าเราลองมองเข้าไปด้านในนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนกับแบบก้อนถ่านอะไรสักอย่างถ้าเราลองเขย่าเนี่ยเราจะได้ยินเสียงนะครับไอตัวก้อนดำๆตัวนี้ครับมันคือชั้นกรองกำมันนะครับชั้นกรองตัวนี้เนี่ยเขาจะคอยดูดซับกลิ่นนะครับอย่างเช่นบ้านคุณเงี้ยซื้อส้มตำมากินในบ้านโอ้โหกลิ่นหึ่มเลย หรือบางคนแบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับมีส้วมแมวนะครับมีที่ให้อาหารแมวเงี้ยกลิ่นมันก็จะมีมาใช่ไหมครับใช้ไส้กรองพวกนี้มันจะสามารถดูดซับกลิ่นได้ อันนี้บอกได้เลยว่าเจ๋งมากสำหรับไส้กรองของทาง Levoit อ่ะทีนี้ถามว่าเครื่องฟอกอากาศทั่วไป เราควรต้องดู option อะไรต่อไปนะครับถ้าคุณเป็นแบบรักสุขภาพแบบผมเนี่ยฟังก์ชันต่อไปอาจจะไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่คือ ผมเปิดเครื่องฟอกอากาศแบบ 24 ชั่วโมงทับ 7 คือผมอยู่บ้านแบบว่าไม่เปิดหน้าต่างผมปิดประตูตลอดเวลานะต้องการสูดอากาศที่ดีที่สุด ผมก็จะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องตั้งเวลาเปิดปิดสักเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่มีอากาศใหม่เข้าแล้วมันฟอกอะไส้กรองมันก็ไม่ได้โดนนับเพราะอากาศมันสะอาดอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่บางคนบอกว่าไม่ได้อยู่บ้านตลอดเวลา แล้วรู้สึกว่าเปลืองไฟอยากจะเปิดแค่เฉพาะตอนเราอยู่เพราะว่าบางครั้งมีเปิดหน้าต่างอะไรต่างๆเนี่ยขั้นที่3นะครับที่คุณจะควรเลือกดูเนี่ยก็คือในเรื่องของการตั้งเวลาครับอย่างเครื่องนี้เนี่ยเราสามารถใช้แบบ manual mode ได้ก็คือกดเปิดกดเลือกพัดลมเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับตั้งเป็นแบบ auto เปิดไฟปิดไฟนะครับตั้งล็อกตั้งเวลาปิดเปิดนะครับแล้วก็ดูว่าเฮ้ยตอนนี้ฟิลเตอร์ควรต้องเปลี่ยนหรือยังเขาก็มีมาให้ ทีนี้หลายคนก็อาจจะอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยการฟอกของเขาเนี่ยมันเจ๋งแค่ไหนเอาจริงๆนะผมได้ลองเอาเจ้าตัว Levoit ตัวนี้เนี่ยไปใส่กล่องอะคริลิกใสครับตัวกล่องตัวนี้ผม DIY โมมาเองแล้วนะแล้วผมทำการจุดธูปครับโดยธูปตัวนี้ผมจุดเอาไว้หลายดอกมากเพื่อใส่เข้าไปแล้วก็ทำการลมควันของเครื่องตัวเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะครับตอนนี้เราจุดธูปเต็มไว้เรียบร้อยจะมีควันแบบควันเต็มเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาธูปออกมาก่อนโอเค แล้วเราจะทำการเปิดเครื่องฟอกอากาศตอนนี้จะเห็นว่าฝุ่นเต็มหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ3 2 1ปึ๊บ จากฝุ่น 999 เดี๋ยวรอดู ควันวิ่งแล้วควันวิ่งแล้ว เฮ้ยเรียกได้ว่าใช้เวลาแค่ประมาณ 10-15 วิอันนี้คือแบบ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูค่าฝุ่นกันครับว่า 999 เนี่ยจะใช้เวลาในการลงออกมาเนี่ยเท่าไหร่ เหลือ 5 เรียบร้อย อันนี้คืออากาศบริสุทธิ์แล้วครับ เรียกได้ว่าใช้เวลาแค่ไม่กี่วิเท่านั้นนะครับ อากาศภายในกล่องที่มันเป็นควันธูปควันฟุ้งอะไรต่างๆอ่ะหายไปอย่างรวดเร็วแล้วกล่องก็คือกลับมาใสเลยมองเห็นได้ชัดเจนมาก อันนี้คือเป็นการเปรียบเสมือนเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเปิดเครื่องฟอกอากาศภายในห้องห้องหนึ่งนะครับมันจะใช้ระยะเวลาในการฟอกอากาศที่รวดเร็วมาก ยิ่งคุณซื้อเครื่องใหญ่ในไซส์ห้องที่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ อากาศภายในบ้านของคุณก็จะบริสุทธิ์เร็วมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้น เวลาที่คุณจะซื้อเครื่องฟอกอากาศเนี่ยก็ซื้อตามไซส์ห้องให้ถูกต้องนะครับแล้วก็แบรนด์ Levoit อย่างตัวที่เป็นตัว core 300s เนี่ยเขาจะมีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือมาให้นะ โดยตัวแอปของเขานะครับจะชื่อว่า VSync นะครับพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเจอตัว Product นะครับอย่างอันนี้ผม sync ของตัว core 300s Series เอาไว้นะครับเข้ามาปุ๊บฟังก์ชันการใช้งานง่ายครับไม่ต้องเรียนรู้มีต่ำ มีกลาง พอผมปรับกลางน่าจะเริ่มได้ยินเสียงพัดลมดังขึ้นนะครับปรับสูง โอ้โห อันนี้เสียงพัดลมก็จะรวดเร็วนะครับ เอาไว้สำหรับแบบว่าเราเพิ่งกลับมาถึงบ้าน เรารู้สึกว่าเฮ้ยในบ้านเนี้ยฝุ่นตัวเลขมันเยอะ คุณก็เปิดสูงไปเลยนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมก็มีเปิดเจ้าตัว Levoit ทิ้งเอาไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะครับ อากาศภายในบ้านของผมครับ 8 เท่านั้น เลขตัวเดียวเนี่ยถือว่าเป็นอากาศที่ดี อากาศที่สะอาดมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้ คือถ้าอากาศมันดี มันจะไม่เร่งรอบพัดลมสูง แต่ถ้าสมมติอากาศไม่ดี มันก็จะเร่งรอบพัดลมขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีโหมด sleep ที่เขาจะคอยแบบเหมือนปิดไฟตั้งเสียงให้มันแบบต่ำมากที่สุดเพื่อให้เรานอนหลับได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีบอกอายุไส้กรองด้วยว่าเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ให้ทำการเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ข้อดีของเขาอ่ะกดสั่งซื้อไส้กรองผ่านตัวนี้เลยก็ได้นะ ในแอปมันจะมีปุ่มให้ซื้อไส้กรองเปลี่ยนได้เลย ตัวนี้มีบอกคุณภาพอากาศนะครับว่าหลังจากที่เราเปิดใช้ตัวนี้ไปเนี่ยคุณภาพอากาศภายในบ้านของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างก็จะมี Data บอกเอาไว้นะครับแล้วก็ระยะเวลาการใช้งานสะสมนะครับอย่างนี้ผมเปิดมา 1.4 ชั่วโมงอ่ะไม่ได้ 3 ชั่วโมงคือ 1.4 ชั่วโมงผมเปิดมาแล้วนะครับก็มันก็จะสามารถฟอกอากาศกรองอากาศได้ แล้วก็จะมีบอกเอาไว้ด้วยนะครับว่าตอนนี้กรองอากาศไปเท่าไหร่แล้ว มีบอกทั้งหมด มีตั้งกำหนดเวลาตั้งค่าเปิดปิดได้ตั้งค่าล็อกหน้าจอได้ เรียกได้ว่าการใช้งานเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เรื่องของประสิทธิภาพไส้กรองของทาง Levoit เนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆ ใครที่แบบว่าอยากจะได้เงี้ยก็ลองดูแล้วกัน เพราะว่าตัวราคาของเขาถือว่าไม่สูงจนเกินไปนะครับ อย่างเช่าตัว core 300s เนี่ยผมดูราคามันจะอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนตัวไซส์มินิเนี่ยอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาท แถมตัวนี้เป็นรุ่นยอดขายดีอันดับหนึ่งของ Levoit ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยู่คอนโดอพาร์ตเมนต์หรือห้องขนาดเล็กใครที่ยังไม่เคยใช้เครื่องฟอกอากาศเนี่ยผมแนะนำเริ่มต้นที่ตัวนี้เลย ก็ถือว่าได้เครื่องฟอกอากาศที่เกรดค่อนข้างดี และตัวไส้กรองของเขาเนี่ยไม่แพงด้วยนะครับผมลองดูอย่างเช่าตัว core 300s เนี้ยราคาอยู่ประมาณ 600 กว่าบาท ไส้กรองคุณใช้ไปเลย 1-2 ปีนะครับถ้าบ้านคุณปิดตลอดเนี้ย2ปีใช้ได้ แต่ถ้าบ้านคุณมีเปิดมีปิดบ้างก็อายุการใช้งานจะอยู่ที่ประมาณ 1 ปี ลองดูแล้วกันครับเพื่ออากาศที่บริสุทธิ์ แล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณยังไม่มีเครื่องฟอกอากาศนะครับนี่คือของจำเป็นไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยเพราะเราต้องอยู่กับสภาพอากาศที่ย่ำแย่ในประเทศไทยอย่างนี้อีกต่อไป แล้วผมบอกได้เลยว่าสถานการณ์ต่อๆไปเนี่ยมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆครับก็ดูแลสุขภาพกันนะครับผมสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ